หมูหวาน
โอ้ยเหมือน
หวานกว่าหมูหวานกว่าหมูลัง
ขาแข็งเรื่องปวดคอพี่น้อง
นะ
โอ้โอ้โอ้ย
น่า เปิดบ่ได้ได้เต้นดีแฮะ น่ะออกละตัวหนึ่ง
เบิ่งผลงานนำกันเลยเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
โอ้ครับพี่น้อง ผลงานเนาะโอ้ย ผลงานของเขาหมดนี้ กุ้งล้วนๆอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาเพื่อนสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผม มาพบกันบ่าวคอนแม่แซมครับผม
พบกันในเสาร์วันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจ้า
วันนี้พาพี่น้องมายามตุ่มกุ้งเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มาใส่ไม้ที่บ่าวคอนใส่ว่านนี่หาหลังมันๆครับผมมาลุ้นกันเด้อครับวันนี้ว่าสุดสิโศกสิมานไปได้ครับผมกับบรรยากาศหนาวเย็นเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนครับพี่น้องสุขภาพก็ ก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะแม่แซม เป็นหวัดครับพี่น้อง
เป็นหวัด
ลุ้นกันหลังแหลกแหงมานครับ เป็นยังไงครับมื้อนี้ มื้อนี้ใส่หลายกว่าเก่า เมื่อวานนี่หาหลัง มันแน่นแฮงบ่ บ่มันแน่นบ่ได้ครับผมท่าเพิ่นสั่นแฮงเนาะ มีตัวบ่ล่ะอู้เต้นอยู่เต้นอยู่ นั่นๆๆเสียงยังเสียงไม่แซมโยกน้ำบ่นั่นอู้ หลังแรกก็มีเฮแล้วครับพี่น้อง โอ้
เหมือนกันเลย
โอ้ หลายได้แม่แซม
นะ
ที่บ่ใครก็หวานอยู่บ่มื้อนี้
เอาให้กุ้งมันเลยแสดงว่าตุ่มขาดเลย
ตุ่มขาดลง หลังแรกแหกมัน ไปไปลุ้นกันดีครับผม หลังที่สองครับผม ดึงขึ้นมา อู้เคาะเคาะออก น่านเห็ดโอนโตนอยู่ครับผม
ปลาตองหอกไหนกันนี่
<laughs> ทางนอกถือปลาตอง ทางในถือกุ้ง
อืม
โอ้ มื้อนี้สองลังก่อยกินบ่เบิดเนาะ อ่ะไปลุ้นน้ำกันอีกครับผม หลังที่สามครับผม
ยังก็ออก
เต้นบ่ ที่จะไหน
ปลาบ่ออก แล่นตึ๊ดออกเลยค่ะ
ฮะ คือที่ออกได้
มันอยู่ในหม้องปลาตัวนี้เด้
อ่ะท่านบ่ น่า
เอาใบตองออกก่อน ออกไปแล้วหนึ่งตัว
เขาทาอยู่ครับผมมื้อนี้ ไป ลุ้นทั้งคนอีกครับ หลังนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง
ชุบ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 นั่น
อู้ตัวเพิ่นลอยถึงเนาะ
กุ้งอยู่หลังหมู
โอ้ย ถือหลายเด้อนี่สวดๆอยู่ฟังเสียง ผู้ ตุ่มโยดโยดค่อยๆ ตัวใหญ่ดีเนาะ
เนี่ยสั่นลงก่อน ตัวเฮ็ดโอ้ยสวยอยู่
เดี๋ยวขอเปิดปกติให้ เสียงไก่ไปแหบแน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้
อืมนี่ไง
โอ้โหโอ้ ครับผมหลัง ตั้งดีๆเด้อกระติก
เนี่ยไปปฏิบัติ
<laughs> ห่วยเสียงคือเดียนแห้งแท้แม่แซม เป็นตาโยดแห้งแท้โอ้ยหลังนี่
ดิ่นขนาดดิ่น เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ต้องกระติกลมเด้อ สั่นๆไปตองออกก่อน โอ้พี่น้องโอ้ยหลังนี่
โอ้ย มันยังดอกยันตุ่มขาด
ตุ่มเพิ่นยังขาดแต่เก่าเนาะ
เพื่อสั่นก็สิออกเบิดสัว หลังนี้มัน
โอ้ยเหมือน
มันกว่าหมู่มันกว่าหมู่หลัง
ขาแข็งเด้อผมครับพี่น้อง
นะ
โอ้โอ้โอ้ย
น่ากินมากเลย
ตัวงามเนาะ ลุ้นกันต่อครับผม กับบรรยากาศโอ้ยเป็นหนาวขนาดน้องไม่แซม
หนาวเย็น
เสียงกับควง ฮู้ฮู้ฮู้อีหยังล่ะไม่แซม ป้าเขา
ปลา ลอกสะเดิด กับกุ้ง
อืม
แถวนี้ลอกสะเดิดหลาย
ลุ้นกันต่อครับผม ไปหลังต่อไปเลย
ตั้งไว้นี่ก่อนนะ
อยู่ที่ใกล้ๆนี่ อ้าว หึยังล่ะกบบ่บ่
นั่นล่ะ <laughs> กบเต้นบ่อนหลายอยู่เด้อ เต้นลงต่ำเต้นลงน้ำแท้ หลังนี้ก็พอได้กินอยู่นี่ อืม
มีตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ๆสวยๆ อ่ะ ตุ้มใหม่
เป็นไรสิเป็นจั่งใด จะเห็นโตเพิ่นอยู่เด้อล่ะนี่
โอ้โหคือเต้นแท้
ว้า
โอ้
ลอกกระเดิด บวกกับกุ้งกับปลาซิว งาม
ตุ้มใหม่ใหญ่กว่าเก่าวะ โอ้โหโอ้โหโอ้ย
อืม <laughs> หาวแฮะ ตัวบักใหญ่เลย
เบื้องหลังนี่ครับผม แม่แซมไปหอตุ่มแล้วก็จัดการเลย พี่ไหน
อืมหลังนี้บ่ปานใด
พี่บ่ โอ้หลายอยู่เลยนะ มันยายกันอยู่ น่าเห็นบ่ล่ะ
เออ ยกขึ้นมาคือบ่สวด บ่จวดบ่จวด
โอ้ โอ้ย ตัวงามครับ ไป ไปลุ้นนำกันอีกครับผม ของหกขาคือปลายยาฆ่าครับ หนูกับบี้แลนด์นี่อยู่ครับผม
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
โอ้โห โอ้
มีตัวมีตัว อืม อืม
ปลา
ปลาหรือกบ
ปลาบ่อนบ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง
หลังนี้
ตัวลอยตัวนั้นพูดพูดพูดเต้นอยู่
ว้าว
โอ้ โอ้ ถือลายเลยนี่ เขย่าลงไปแห้งๆนะ นั่นละขอนอยู่ก้นเพิ่นพูน โอนโตนเลย
เห็ดอวยสวยอยู่ อีกหลังหนึ่งบ่
แม่น
ว่าเอามาหา
แมงละง่ำบ่คือตัวใหญ่ <laughs> เห็ดโอนโตนเลย
จัก
แมงละง่ำ ช่วงนี้ใบใหม่เพิ่นเริ่มเปลี่ยนแล้วครับพี่น้องกกยางเพิ่น ใบแดงขนาดเลย
ใส่สีน้ำเหลวสิ
หน้าแล้งตามฤดูกาลเพิ่น
อ้าวถึงหลังนี้
ถือหลายจนโง่ <laughs> หลังตัวเมียแถมยกแห้งๆหวาน
ถึงไงตัวล่ะ เห็นบางงูงูโอนก็ดิ
โอ้ งามแฮง ไป สานี่หกหลังครับผมแต่ละคือบ่ติงเลยแม่แซม โอ้มีบ่ล่ะ
จังวะคือสีนั่นจังไหน
<laughs> ฮะ
นี่ถืออยู่
อ่ะมีอยู่ เป็นกุ้งสีขาวเนาะ
อืม มันขาวมัน
คนละสีเลยก็บ่หันเลย
สาน้ำนม
<laughs> สาน้ำนม มันเป็นนูน้ำนมฟันอนุบาล ได้ละหาทางออก หกหลังครับผมไม้นี่ หกหลังอ้าวบ่ถึกตา
บ่ถือตัวนี้
<laughs> เอาไหมเอาไหมหาหูเขาไหม เห็นแล้วบ่
นี่ว่าแม่นหมอเอามานะ
สั้นไหมสั้นไหม อ่า เอาเบิ่งบาดแม่นบ่
เขาหูนี่
โอ้มีการแทงหูผิดอีก <laughs> อ่ะสีขาวครับบาด
ตัวนี้สีขาว
ไป ต่อไปเลย
เก็บหอยแป๊บนึง
มันคิดว่ามันแล้วเนาะ
หมานหมานหมาน
มันแล้วมันนี่ โอ้หนูเหรียญน้ำฟังสาขนาดเลยครับ หาหมองตั้งกระติกเด้อ ตั้งได้บ่ อย่าไปในงุ่มตูหมูบเด้ อ่ะตั้งหันละ ปิดไว้นำ
มีบ่
มีมีสวดอยู่เด้ อ่า ทันได้ไงอู้กูออกแล้วเอาละเอาละ
พุ่นกอง
ของอยู่พุ่นอยู่ลุม ตุ่มขาดหลาย อ่ะต่อไปอีกอีมุมพุ่น <laughs> ตุ่มบ่ขาดปานใดเนาะ สั่นออกคูเสี่ยวเลย
น้ำเลิกบ่นี่
หูเลิกได้สวมหัว ถ้าเผาอาบน้ำเด้ อ่ะ ตั้งไว้เถอะ
อืม
หาหมองตั้งกระติกไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ได้กินเด้ ดึงเลยบ่าวก่อนผูกถุงไว้แบบ
ผักบุ้งขึ้นมา
ตุดเครือผักบุ้ง มีตัวบ่ ใส่โจมแบบนี้ อู้ คือได้ล่ะผู้ มีได้หลายได้ไหมแถม
อิหยังดังบัวโลด
ขี้ดินไหล สั้นๆโอ้
นั่นหลังนี่
ลังเดียวก่อยกินบ่เบิดเลย
ขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง
โอ้โหเต้นออกแล้ว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวเฮายามแล้วเฮาก็ไปปั่นให้กับของท้าเพิ่นนำเนาะ
นะคะหาวแห้งหาวแห้ง จ้า
พอได้ก้อย เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักเกษตรอินทรีย์เพิ่นนำครับผม ไปลุ้นกันอีกสองหลังสามหลังครับ ไป ตามแม่แซมไปอีกครับผม ปลาหลายหลายครับเนี่ยปลา
ตั้งใจวะ
เอาขึ้นเทิงก็ได้ตัว
อ่ะ เนาะอย่าลงมาเด้อ
บอกขึ้นเด้อย่าให้ลงมา
นางนี้ใส่แบบเงินกึ่งเดิง
หนึ่งไว้ข้างหนึ่งเสือกสั่นถือว่า อ่ะปู
นะก็ถือแน่อยู่เด้อล่ะ
ขาวๆอยู่
ถือแน่อยู่
โอ้
เปิดผู้ใดได้เต้นดีแฮะ น่ะออกละตัวหนึ่ง
ไป
หลังนี้ เปิดจาดบ่
โอ้จูจาดเลยนี่ จูจาดได้บ่หน่อยได้นี่
โอ้นะ
โหสั้นลง โอ้
อือ
<laughs>
พุ่นน่ะหลังนี่
มื้อนี้บ่พลาดพอลังนะ
มานอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
มัน ครึ่งกระติกแล้วครับพี่น้อง ถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ต้องมาเจอกันอีกอู้ยังบักลายมันไม่ใช่หมอบูเบิด
เอาบ่ มันจะสั่นลง
ต้องสั่นลงแห้ง อู้หูอีหยังล่ะ
โอ้
เสียงคนบ่เต้นนะโอ้
แม่น
โอ้ยสั่นลงสั่นลง
พุ่นน่ะหลังนี่
อย่าให้พี่น้องเบิ่งทางในนำ เอาเทนำกันครับผม เทแล้วก็เบิ่งผลงานนำกันเลยเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ผมครับพี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ครับผม ใส่ตุ่มสองไม้ครับ อุ้ยเครื่องกะติครับพี่น้องมีแต่งามๆเลยเนาะแม่แซม
จ้ะ
เอาเศร้าให้พี่น้องเบิ่งได้แม่แซม คักแต่มื้อนี้มันความมัน
เดี๋ยวกำบัง
โอ้มันติดเต้นมา <laughs> โอ
เต้นดีๆเล้ยบ่าวคอนมื้อนี้จ้ะพี่น้อง
ยเดี๋ยวเป็นโลครับผมมื้อนี้ความมันเฮา
โอ้ย
เป็นตะอ่อนสอนเนาะ มื้อนี้โอ้ยสุดยอดอีหลีครับผมความมันมีแต่ตัวใหญ่งามพอดีก้อยเต้นครับผม รุ่นนี้ก้อยเต้นได้เนาะ
จ้า
บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผมบ่าวคอนแม่แซมขอฝากวีครับคลิปนึงครับฝากไว้ยังไม่ใหญ่ลุงป้านะเบิดสุขูทุกคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผม ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานเด้อครับผมบ่าวคอนลูกอีสานไม่ใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นไหมครับว่าบ่าวคอนแม่แซมไปไสครับคลิปนี้ขอยุบเพียงสำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม